สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมื้อนี่ ก่อนสิเข้าเรื่อง ป้าสิเว้าป้าบ้านนอกไปเยาวราชบ่เคยไปบ่เคยเห็นจักเถื่อก็เลยว่าเยาวราชนี่มากรุงเทพก็หลายเทื่ออยู่ดอกคันสิว่าบ่มาหลายเทื่อเดี๋ยวลูกเขาสิขายหน้าเนาะแต่ว่าลูกน่ะบ่เคยพาไปเยาวราชจักเทื่อ ก็มี ผู้ใจดีพาไปพาพาไปกินอาหาร อันบ่เคยเห็นบ่เคยพอจักเทื่อชื่อว่าพระรามลงสูงว่าซั่นพี่น้องซื้อเป็นไทยแต่ว่าเป็นอาหารคนจีน แบบว่าเข้าเจ้าขายมาหลายชั่วคนแล้ว กินแปลกๆแต่ต่างไปกว่านั้นก็คือว่าสองแม่ลูกนี่ เฮาเหลียวเบิงแล้วกะบ่แม่นร่ำรวยเป็นคนอ่าค้าขายขายกินหาเช้ากินค่ำคันแม่นบ้านเฮาแต่ว่าคำเว้าของเพิ่น ต่อการชุมนุมของพวกเฮานี่มันประทับใจ พี่น้องเอ้ยอยู่เยาวราชจะแม่นข้าเจ้าเป็นคนจีนกะสร้างแต่ว่าข้าเจ้าเว้าคืนนี้ฮักแท้ๆฮักพ่อหลวงนี่พี่น้อง คุณป้าคนนั้นแก่ๆพ่อกันกับป้านี่แหละ เล่าว่า สู้สู้ต่อนะสู้สู้ ใครไม่กตัญญูต่อแผ่นดินมันไม่เจริญหรอกแกว่าอย่างนี้ ป้าก็รับปากรับคำอย่างดีมาขึ้นรถบาทนี่ ผ่านมากก็มาเห็นป้ายหาเสียงเนาะ ของพรรคหนึ่ง สานต่อนโยบายเดิมให้สำเร็จว่าซ่านว่า พี่น้องเอ้ยตั้งแต่สมัยนี้นโยบายเดิมกระเทศให้ประเทศไทยสิตายอยู่แล้วมึงยังสิไปสานต่ออยู่บ่ มาสร้างบ่หูจักประเมินแท้ มีแต่ด็อกเตอร์เดินตามอันเดินตามกันตายมาสร้างบ่ประเมินแท้ว่าคนไทยเขามักบ่นโยบายเนี่ย บาทนี้ ป้าตาดีเลี้ยวไปเห็น ไปเห็นป้ายอันเดียวกันนั่นละ เขาเขียนใส่หน้าผู้สมัครเลยแต่ว่าอันผู้เป็นนายกเขาไม่ได้เขียนทับหน้า ขายสัตว์และสีว่าซานว่าแหม ป้าก็ขี่รถผ่านมาอีกว่าแม่นสิพ่อ ขอความดีๆเขียนบ่แม่นป้าเว้าเป็นเด้ไปเบิ่งเอาโลดเด้อแม่นอีหลีเขียนคำว่าขี้พะนะ เขียนใส่มองมองไอ้ป้ายหาเสียงแม่ค่ะ โอ้บ่ธรรมดาเด้อบ่ธรรมดาเด้อไทยกรุงเทพนี่เนาะบ่ธรรมดา บาทนี้เข้าเรื่องค่ะบาทนี้ บางหนึ่ง บางหนึ่งโหมลงบาทนี้เข้าเรื่อง ป้าขอบอกว่า นอกจากป้าจะเคยเป็นครูคณิตศาสตร์สอนคณิตศาสตร์แล้วป้าเคยเป็นครูสอนเด็กพิเศษนั่นค่ะ แล้ว การสอนเด็กพิเศษดีป้าก็เคยไปเบิ่งงานฮอดประเทศญี่ปุ่นผลได้ค่ะ บ่แม่นสอนตายๆเด้ค่ะ บาดนี้ป้าสิเว้าสู่ฟัง ลักษณะของเด็กพิเศษซึ่งเดี๋ยวนี้นี่เขาเอามาสอนอยู่ในโรงเรียนปกติแล้ว เขาให้ มีสิทธิ์เรียนเท่ากับเด็กปกติทั่วไป ป้าสิมีหน้าที่คัดกรองว่าเด็กคนใดเป็นเด็กพิเศษ ต้องการดูแลเป็นพิเศษ เครื่องคัดกรองมันก็มีแล้วพี่น้อง อ้าวให้บ่เศร้าจักเทือ มาโรงเรียนโดนแล้วก็ยังให้ยังง้อแงอยู่ เว้าลิ้นคับปากขี้มูกน้ำลายยืดไหลมีหมดละเข้าก็ขีดไปผู้ใดเป็นขีดไป คันได้ฮอด สี่คอห้าคอเราเป็นเด็กพิเศษพี่น้องหลักมันเป็นจังสั้น บาทนี้ป้าก็สิไม่มาใส่ความรู้เดิมของป้ากับนายกยิ่งลักษณ์ของเฮาเนาะ จักว่าแม่นมันสิแมนบ่แมนล่ะแนวความรู้ของครูบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะฟังซื่อๆจักว่าแมนบ่แมน นายกเฮานี่เพิ่นอายุสี่สิบกว่าปี แต่เพิ่น บ่สามารถ ที่สิอ่านหนังสือตาม ตามคือว่าอายุสี่สิบหกปีต้องอ่านได้ยังคล่องแคล่ว แมนบ่ค่ะแมนบ่ อ่า โตใดเป็นพยัญชนะต้นโตใดเป็นพยัญชนะเอ่อเป็นตัวสะกด ต้องหูเด้พี่น้องคนอายุสี่สิบหกปีบ่หูเป็นไปบ่ได้ค่ะ บาทนี้ มีพวกใดล่ะที่บ่สามารถที่จะแยกออกว่าอันใดเป็นพยัญชนะต้นอันใดเป็นตัวสะกดอันใดเป็นหยังต่อหยังของพยัญชนะไทยเฮา ยุป สองค่ะพี่น้อง บาทนี้เบิ่งความรู้ภาษาไทยแล้วเฮามาเบิ่งความรู้ภาษาอังกฤษ แล้วป้าก็เป็นครูบ้านนอกเนาะเว้าภาษาอังกฤษกับได้พ่อกระดังกระเดิงนี่ล่ะเว้าบ่นั่นดอกป้าก็สิมาสรุปเอาบองนี่มองคำว่า thank you tea time คำคำนี้นั่นป้าคิดว่าปหนึ่งกับบ่ผิดเด้พี่น้องปหนึ่งกับเดี๋ยวนี้เก่งเดี๋ยวนี้ปหนึ่งขนาดอยู่บ้านนอกยังใส่คำ thank you ครับคำพื้นฐานเขาได้เลยแต่อันนี้เป็นหยังคือบ่ฮู้จักธรรมเนียมฝรั่ง thank you tea time เป็นหยังเพิ่นจังบ่ฮู้จักนี่ ด้านภาษาไปอีกแล้วภาษาไทยภาษาอังกฤษไปอีกแล้วเป็นพิเศษอีกแล้วเนี่ย ต่อไป ด้านอากัปกิยา พี่น้องสังเกตบอนายกยิ่งลักษณ์เวลาเราเว้านี่ลั่งเถื่อเราแลบลิ้นออกมาลิ้นขับปากเด้พี่น้องเบิ่งบ่ แมนบ่พี่น้องแมนบ่ ลักษณะแบบนี้ผิดปกติของคนอายุซ้ำนี่แล้ว ผิดปกติ บาดนี้บางนึงปากเนาะบาดนี้ตา พี่น้องเห็นตาเพิ่นซ่อนแล่นบ่ พี่น้องหูจักเข้ามาซ่อนแล่นบ่ เฮ็ดตาสุ่มตาหวานใส่ผู้ชายเห็นไหมเขาเอิ้นว่าตาซ่อนแล่น บ่แม่นป้าเห็นผู้เดียวแม่นบ่พี่น้องก็เห็นคือกันแม่นบ่ นั่นล่ะ อันนี้ก็ผ่านฉลุย เครื่องคัดกรองไปแล้ว คนพิเศษแล้วบ่แม่นเด็กคนพิเศษ บาดนี้การทำงาน ในฐานะตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จะต้องถืองานสภาเป็นงานหลักได้พี่น้อง แต่ว่านายกเล่าเป็นอย่างเราคือบ่มักเหรอพี่น้อง พี่น้องว่าบ่นายกเขามักไปสภาบ่ นี่ก็ไปแล้วข้อหนึ่งแล้ว คอต่อมาอีกพฤติกรรมของเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นชอบ เอา ชื่อเสียงของประเทศไทยนี่ไปขาย ไปขายจังได นักข่าวถาม ความบ่ดีของประเทศไทยเว้าออกไปความบ่ดีของประชาชนเว้าออกไป มันบ่แม่นเด้พี่น้องเป็นนายกต้องรักษาชื่อเสียงของประเทศเจ้าของสุดชีวิต เว้าอีหยังสิไปหาขายหน้าจากประเทศเจ้าของอยู่ตั้งประเทศจังใดไปบ้องให้คนอื่นมองเฮาว่าเป็นประเทศ บ่มีประชาธิปไตยจังใด บ่ได้ เป็นนายกจะต้อง หัวเด็ดตีนขาดก็บ่ให้ผู้ใดมาดูถูกคนไทยได้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้น ป้าจังอยากให้พี่น้องทั้งหลายอภัยให้นายกเล่าซะเนาะฐานที่เล่าผู้งามเติบ อภัยจังไหน จังอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ขันแม่นเป็นเด็กพิเศษเขาว่าให้ใส่อหย่างเด้พี่น้องเขาบ่ได้มาให้เป็นนายกจังประเทศเฮาดอก เขาให้ไปนั่ง นั่งคุ้มเครื่องอบขนมปัง ขนมคุกกี้ สำหรับเอาไปขายเอา เอาเงินเขามูลนิธิส่งเสริมคนพิการพวกนี้ ขนมปังแดงปุ้งขึ้นแล้วก็สิย่างจุ่มจุจุ่มจุมาเปิดออก นะ เปิดออกแล้วก็ยิบขนมปังไปใส่ถาดผู้นั่งอยู่โต๊ะถาดนี่ก็สิจับใส่นั่นเป็นเป็นแผนกแผนกเฮ็ดได้ซ้ำนั่น เฮ็ดแล้วก็มานั่งอยู่ เราต้องเฮ็ดจังสันตัวพี่น้องเราสิมาเป็นนายกเฮาได้จังใด ตอนที่เล่าเฮ็ดตาซ่อนแล่นใส่โอบามาแม่พี่น้องเอ้ยป้าใจสิขาดป้าเสียศักดิ์ศรีหลาย แต่มีผู้หนึ่ง มีผู้หนึ่ง แต่ก่อนเล่าเข่งขัดแท้ๆในในเรื่องแบบนี้ในเรื่องวัฒนธรรมในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีเข่งเข่งพี่น้องจื้อเพิ่นได้บ่คุณนายระเบียบรัฐท่านแหม จื้อเพิ่นได้บ่ เพิ่นดีดีเพิ่นหาเข่งขัดน้ำผู้หญิงเฮาตัวเพิ่นรักความเป็นผู้หญิงของคนไทยมีศักดิ์ศรีจังสันจังซี่บาดเห็นนายกเพิ่นเฮ็ดจังสันใส่โอบามาเพิ่นคือบ่ปากเหรอ มันเป็นอย่างละพี่น้องเพิ่นจังบ่ปาก เอาละบาดนี้ ต่อไปก็สิเว้าถึง ป้าในยินข่าวเป็นคนบ้านนอกจากแมนบ่แมนเนาะว่า พรรคของเพิ่นนี่ มีคนสมองดีดี เคยไปป่าก็เคยไปออกป่าต่อสู่อุดมการณ์ดีสมองเฉียบแหลม เป็นพวกกำหนดยุทธศาสตร์ของพรรคเพิ่น ป้าก็เลย งึดง้อว่าคนสมองดีป่านนี้มาสร้างมหากำหนด ยุทธศาสตร์ ให้ประเทศให้พรรคของเจ้าของ ถูก อย่างล่ะพี่น้อง ถูกศาลพิพากษาให้ยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีกแม่นกำหนดแนวใดนี่ กำหนดให้ คนในพรรค ทำแต่ความชั่วทำแต่ความเสียหายแก่ประเทศชาติกำหนดนโยบายมาแต่ยังมีแต่สิเฮ็ดให้ประเทศเจ้าของอ่อนแอลง มันแปลว่าอย่างพี่น้อง มันแปลว่าพรรคอันนี้หวังดีต่อพวกเฮาบ่นี่ เฮาต้องถามตัวเองเฮาต้องมีสมองคิดว่าเขาหวังดีต่อชาติไทยบ่หรือเขาอยากให้ เฮาอ่อนแอลงอ่อนแอลงในทุกๆด้านแล้วเขาสิได้เซิ้นไล่เขามาครอบครองบ่พี่น้อง เหนือสิ่งอื่นใด ฉันอยากจะถามขอเบาไทยเนี่ยเด้อ ขอเบาไทยแน่บาทนี่ เหนือสิ่งอื่นใด ฉันครูบ้านนอกแก่ๆคนนี้ อยากจะถามไปถึง ขบวนการพวกนี้แหละพวกทำลายชาติทั้งหลายนี่แหละไม่ว่าจะเป็น พวกนปช พูดเลยเพราะบ้านฉันนี่พวกนี้ไปยุยงส่งเสริมชาวบ้านให้กระทำแตกแยกให้จาบจ้วงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกแกหนักกระบาลอะไรกับความสุขของคนไทย พวกแกมายุ่งอะไรกับความสุขของคนไทย แกเป็นนักการเมืองไม่รู้หรือว่าคนไทยมีความสุขเพราะพระองค์ท่านมานานแล้ว ถ้าดูไม่ออกแค่นี้ อย่ามาสมัครผู้แทนให้มันเสียชาติเกิด คุณไม่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้แทนแม้แต่นิดเดียวแม้แต่เป็นพลเมืองไทยคุณยังไม่มีสิทธิ์ และฉันอยาก จะบอกไปถึงไอ้พวกที่ เดินตายหนีไปประเทศเขมร ไปอยู่ ชั่วไม่กี่เดือน มันซาบซึ้งกตัญญูต่อแผ่นดินเขมรถึงขนาดแต่งเพลง พี่น้องได้ยินมันร้องเพลงไหม ร้องเพลง สมเด็จอะไร เดโชฮุนเซน แล้ว ฉันอยากถามว่า พระเจ้าแผ่นดินเมืองนี้ ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันเห็นเลยแล้วทำไมแกไม่สำนึกในบุญคุณของพระองค์ท่าน ถ้าแกว่า คนปกครองของประเทศเขมรมันดีแกใส่หัวไปอยู่เขมรเลย เอาละเนาะพี่น้องเนาะพ่อหอมปากหอมคอมือหลังเขาจังเว้ากันไหมค่ะขอบคุณค่ะ